เจ็คกิ้งของ Missy Bra ใส่ตลอดใส่เกือบทุกวัน
ค่ะ
มันจะมีการรัดหุ่นไปในตัวนะคะเหมือนเราใส่กางเกงที่เรียกว่าเก็บรูปร่างไปด้วย
อ่า ดูความยืดของเขา
เห็นไหม
ยืดแต่ไม่ย้วย
ยืดแต่ไม่ย้วยแล้วเขาจะบล็อกหุ่นของเรานะคะ เก็บหุ่นของเรานะคะพูดถึงออกกำลังกายพี่เป็นครูสอนโยคะใช่ไหมบางคนบอกเอ๊ะเชื่อดีหรือเปล่าว่ากางเกงยืดหยุ่นหรือเปล่าเดี๋ยวทิพย์จะสาธิตให้ดูเอาแค่เริ่มต้นก่อนละกันนะคะแค่เรายืดขา
ค่ะ ยืดขาได้งอเข่าได้
โอ้โหนี่ไปไกลแล้วนะ
โอ้โห
นี่พี่ไปไกลแล้วนะอุ้ยไปละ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 
ค่ะ โอ้โอ้โหโอ้โห ร้อยแปดสิบองศา
มันยืดได้ มันยืดได้จริงๆแบบนี้นะคะ
แล้วกางเกงไม่ขาดด้วยนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะอ่ะเราหันกลับมาบางคนบอกว่า
โอ้โห
เชื่อเหรอ
ค่ะ
อ่ะ
โอ้โห
มันไปได้
ตัวอ่อนมาก
คือพี่จะบอกว่าถ้าหลายๆท่านเนี่ยใส่กางเกงยีนโดยทั่วไปคุณมีสิทธิ์แบบนี้ไหมไม่มีสิทธิ์เพราะว่าอะไรคะตรงขอบเกงยีนของเขาจริงๆอ่ะมันจะกดทับหน้าท้องเรา
ค่ะ อือ ค่ะ อันนี้ใส่ออกกำลังกายเล่นโยคะได้สบายๆ
สบายมากเราไปวัดเราต้องนั่งยังไงคะ
แล้วต้องนั่งยองๆกราบพระ
อ่ะเกงของเจคกิ้งนะคะหนึ่งเอวสูงและเก็บพุงแล้ว
ค่ะ อ่า
ถ้าเราก้มต่ำไปอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราจะหมอบกราบอ่ะมาหมอบกราบเห็นไหม
ค่ะ คือคุณผู้ชมสังเกตว่าขอบเอวเขายึดเกาะได้ที่เอว
แล้วพี่ใส่ประจำพี่ใส่มาประมาณเกือบสามปีแล้วสำหรับเจคกิ้งตัวเนี้ยซึ่งต้องบอกว่าดูแลรักษาง่ายมากนะคะคุณแค่โยนเข้าไปนะคะในเครื่องซักผ้าหรือว่าจะซักมือก็ได้
จริงเหรอ ค่ะ อ่า
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่บอกว่าลงทุนแล้วอยากจะอยู่กับเรานานๆหน่อยก็ใส่ถุงซักผ้านะคะแล้วก็โยนเข้าไปเลยแล้วก็ไม่ต้องสะบัดนะคะก็
ค่ะ อ่า
ขึ้นมาตากได้เลยถามว่าต้องรีดไหม
ต้องรีดไหมคะ
อยากรีดอยากเนี้ยบก็รีดได้แต่เป็นพี่พี่ไม่รีดนะคะเอาแบบสบายๆเลยแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกางเกงเรารีดเพราะว่ามันมีความเงาของเนื้อผ้าอยู่นะคะลองดูเลย
ค่ะ อ่า การตัดเย็บด้านข้างจะไม่มีตะเข็บ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคือเรียบเนียนไปเก็บเนื้อต้นขาทำให้เวลาใส่มาแล้วเก็บกระชับสรีระ
อันนี้ลุคนี้ก็คือเป็นลุคเดทกับคุณผู้ชาย
ลุคแบบ kawaii girl
kawaii girl เราจะไปเดทกับคุณผู้ชายแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะหาเสื้อผ้าใส่ยังไงดีบอกแล้วว่ายีนเนี่ย match กับสีอะไรก็ได้คุณมีเสื้อสีขาวเป็นสีขาวทรงแบบไหนจะเป็นแบบทรงที่นางแบบกำลังใส่อยู่หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเสื้อลายดอกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าลูกไม้หรืออะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งลุค
อ่ะ ใส่ได้ตั้งแต่เสื้อทางการถึงไม่ทางการส่วนตอนนี้น้องนางแบบใส่เจ็คกิ้งนะคะมาเป็นสีบลูยีนคู่กับเสื้อตัวหนึ่งน่ารัก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ น่ารัก
อ่า
คุณจะใส่กับอะไรก็ได้อะพูดเลยนะคะยีนของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ของเจคกิ้งของเรายิ่งใส่ก็ยิ่งเสริมบุคลิกภาพยิ่งใส่ก็ยิ่งดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณใส่แล้วอารมณ์ดีชีวิตของคุณในวันนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเท่านั้นเอง
เหมือนแบบพอเรามีความมั่นใจแล้วก้าวออกจากบ้านแล้วทุกอย่างก็จะดีตามมา
ถูกต้อง เรามีเนื้อผ้ากางเกงที่
ค่ะ
ออกแบบมาให้หุ่นคุณเสียหุ่นคุณปังหุ่นคุณผอมอยู่แล้วแล้วยิ่งใส่ยิ่งผอมอยู่แล้วคุณจะไม่ซื้อหรอคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกางเกงยีนเลยอะ
โอ้โห
อ๋อ
เห็นไหมเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่ใส่เสื้อเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเลือกมันแบบเป็นผ้าเรียบๆอย่างเดียวนะคะ คุณสามารถใส่เป็นแบบเสื้อฮาวายก็ได้
ค่ะ กับเสื้อสีสันแฟชั่นแบบนี้เสื้อเชิ้ตนะคะจะเสื้อยืดทางการไม่ทางการก็ได้เหมือนกันน้องนางแบบใส่สีบลูยีนมารูปลักษณ์ของเขาเหมือนกางเกงยีนมาก
ค่ะ ค่ะ เหมือนกางเกงยีนแบบชัดๆเลยเนาะ
จริง
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะไปเสียตังค์ซื้อแบบกางเกงแพงๆทำไม
ผ้าเขาไม่บางออกกำลังกายก็ได้เขาช่วยเก็บสรีระ
ใช่ ตรงนี้แหละสำคัญมากเลย คุณจะไปเสียตังค์เข้าคอร์สแพงๆทำไมในเมื่อเรามีเนื้อผ้ากางเกงที่
ค่ะ
ออกแบบมาให้หุ่นคุณเสียหุ่นคุณปังหุ่นคุณผอมอยู่แล้วแล้วยิ่งใส่ยิ่งผอมอยู่แล้ว คุณจะไม่ซื้อหรอคะ
เลกกิ้งยีนส์เนื้อผ้านุ่ม บางเบา ยืดสบาย ระบายอากาศได้ดี ทนความร้อนไม่ต้องรีด พร้อมทั้งกระชับหน้าท้อง สะโพก บั้นท้าย กระชับต้นขา ให้คุณสวยได้อย่างมั่นใจกับ Missy Legging
ค่ะ
ความแข็งแรงของเนื้อผ้าเดี๋ยวจะยืดให้ดู
ค่ะ อือ
เนี่ยยืด
อือ
แต่ไม่ย้วยเขากลับมา
แต่ไม่ย้วยเห็นไหมเอาใหม่อันนึงค่ะ
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับกางเกงทั่วไปให้เห็นกัน
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
เลกกิ้งทั่วไปเนี่ยบางทีซื้อมาราคาถูกก็จริงแต่บางมากใส่แล้วเห็นขอบกางเกงชั้นในหมดเลย
ค่ะ อ๋อดูยืดสิอ่ะน้องยืดใหม่เนาะน้องยืดใหม่อ่ะหนึ่งสองสามพืด
ได้ได้ ผู้ชมนะคะตรงนี้บางมากอันนี้เป็นเลกกิ้งทั่วไปตามท้องตลาดถ้ามาดูของมิสซี่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะไม่เห็นสีผิว
บางน่ากลัว คุณพระเห็นไหม
นี่สวยมากเดินมาด้วยความมั่นใจมากๆวันนี้พี่ทิพย์
อืม มั่นใจมากเลยนะคะ
ใช่ไหมคะพี่ทิพย์นี่ใส่มาด้วยพี่ทิพย์ก็ใส่เบลก็ใส่นะคะเออ
ค่ะ ใช่แล้วดูออกไหมดูไม่ออกนะว่าเป็นแบบว่า jegging เนาะ
เหมือนเหมือนยีนเหมือนกางเกงยีนเลยอะ
ใช่ คือด้วยความที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเวลาดูนะ
ค่ะ
ก็คือจะเห็นได้เลยว่า ก็จะเป็นเกงยีนเลยค่ะ
อ่านี่
แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปจากนั้นก็คือสามารถใส่ได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเวลาใส่กางเกงยีนบางคนแบบ
ถูกต้อง มันอึดอัดดึงขึ้นไหมคะ
อย่างพี่ก็เป็นเหมือนกัน กว่าจะใส่ต้องนอนบนเตียงแล้วก็แบบยกขาสูงแล้วก็โดดลุกขึ้นมา
เอ้ยแล้วมันติดสะโพกแล้วผ้ามันแข็งกว่าถ้าเป็นกางเกงยีนคือถ้าเป็นรุ่นแบบคุณแม่คุณผู้ใหญ่จะลำบากในการใส่ไปไหนมาไหนมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ
มันติดมันติด ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เป็นแฟนคลับของมิสซี่อยู่แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
มาจากบรา บราที่เรียกว่าแบบสวมใส่แบบออกกำลังกายก็ได้
อืม ค่ะ
จะใส่ทำงานก็ได้ใส่ทุกกิจกรรม
อ่ะฮะ
อยากจะให้ทุกๆวันของคุณเป็นวันที่
ค่ะ
perfect ที่สุดง่ายที่สุดสะดวกที่สุด
เออ
แล้วสวมใส่แล้วสบายที่สุดนะคะต้องบอกว่า
ถูกต้องอันนี้เป็นคอนเซปต์ของเขา
เป็นคอนเซปต์ของนะคะกางเกง
ค่ะ
jegging เลยสำหรับทั่วไปนะคะอ่ะเทียบอย่างนี้ก็ได้คุณดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นภาพหรือยังว่า ก้าวขึ้นบันไดนะคะฉันต้องฉันจะต้องรีบมากเลยรถไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยฉันต้องก้าวขึ้นบันได ให้ดูของพี่ขออนุญาตไปวัดไปวัดถวายสังฆทาน
ตาเนี่ยไม่เห็น
สวัสดีพระคุณเจ้า
อาค่ะ
เออเห็นไหมมันต่างกันเยอะมาก ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณจะปลอดภัยขึ้นกางเกงตัวนี้คุณจะใส่กับอะไรก็โอเคคุณ
ค่ะ ถ้าลูกไม้
อ่ะ ตัวนี้อ่ะเห็นไหม่
ก็ได้อยู ไปเล่นโยคะ ไปออกงานไปงานราตรีค่ะ
นี่ไปเนี่ย
คุ้มค่า
เขาสามารถที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับคนรอบข้างเราด้วยได้หรือไม่
ค่ะ ใช
เจค่กิ้งของเราแค่พูดว่าตัวเดียวแต่ก็ตอบโจทย์ได้หมดเลยด้วยลุคเนี่ยเมื่อเช้าแบบทำงานเคร่งเครียดมากต้องดูดี
อ่ะ อืม
แต่ตอนแบบตอนเย็นปาร์ตี้มันต้องเปลี่ยนไปอีกลุคหนึ่งแล้วก็ตัวพี่เองพี่เป็นคนที่ชอบแบบออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ไหมเท่เออตามธีม นี่ไงสาวออกกำลังกายตัวแม่ของเราคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อ่า ค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาเป็นอาจารย์สอนโยคะด้วย
ตอนมาเองวันนี้
ยืดไหมมองตาปริบๆเยอะลุคเนี้ยอย่างที่บอกอันนี้เป็นลุคแบบ working woman ดูเก๋ดูดี
โอ้อ่าดูเก๋
แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยเพราะว่าโอเคตัวเนี้ยที่ใส่เป็นขายาว ทุกไลฟ์สไตล์ใช่ทุกอย่างเลย
เขาเรียกว่าทุกอิริยาบถใช่ แล้วนุ่มมาก
จริงคืออันเนี้ยคุณผู้ชมจะพับจะม้วนจะอะไรประหยัดเนื้อที่ซักก็น่าจะแห้งเร็วอยู่สำหรับเนื้อผ้าของเขา
ค่ะ ค่ะคุณสามารถไปโตบ้านเพื่อนได้
เห็นไหม
<laughs> ด้วยกางเกงยีน ฟ่อนนี้ฟ่อนเดียวนะคะ
ค่ะเออ
เย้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 
นะพี่ทิพย์
แค่เสียบแค่เนี้ย
อุ้ยเลิศ
เอาให้ดูว่าหนึ่งมีกระเป๋า
ค่ะ
สองก็สามารถที่จะพกไปไหนได้ไม่กินพื้นที่เยอะด้วยใครที่น้ำหนักเยอะนะคะหรือว่ารวมไปถึงนะคะหุ่นที่อ้วนมากขึ้นเนี่ยใส่ตัวเนี้ยก็หลอกตาได้เลย
อ่ะ เหมือน อืม ค่ะ